เสื้อบอลโลกทีมชาติปี สองพันยี่สิบหก ออกมาแล้ว และมีตัวที่เท่จนอยากจะซื้อมาใส่ และมีตัวที่พังจนอยากจะรู้ว่านี่ดีไซเนอร์เขาโดนบังคับให้ออกแบบหรือเปล่าวะ ดูกันแบบไม่อวยกันเลยดีกว่า เรื่องเลยดีกว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาส่องเสื้อฟุตบอลโลกนะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ทุกๆทีมนะที่ปล่อยออกมาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันก็ยังไม่การันตีกันทุกๆทีมเนาะแต่ว่าทีมใหญ่ๆเนี่ยหลายๆทีมก็เข้ารอบแล้ว แล้วก็อีกหลายๆทีมเนี่ยก็มีโอกาสสูงมากๆคือแทบจะการันตีแล้วแหละ และผมบอกได้เลยปีนี้เนี่ยหลายๆแบรนด์เขา all in กันหมดเลยอะเพราะมันอาจจะเป็นปีสุดท้ายกับทีมชาตินั้นๆแล้วอะหลายๆทีมที่จะเป็นแบบนั้นเขาก็เลยแบบเฮ้ยจัดให้สุดไปเลยเพื่ออำลากันแป๊บหนึ่งผมจัดฉากใหม่นะครับก็ถ้าเกิดเห็นผมมองมองอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะมันเป็นคอมผมนะดูรูปกันไปด้วยในเวลาเดียวกัน แล้วก็ดู reaction ของผมไปด้วยแล้วกันคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าการจัดแบบนี้เนี่ยเสียงมันเป็นยังไงบ้างโอเคหรือเปล่าฟังชัดไหมทีมแรกเราให้เกียรติเจ้าภาพกันก่อน ปีนี้เนี่ยก็จะมีด้วยกัน สาม ทีมนั่นก็คือเม็กซิโกอเมริกาแล้วก็แคนาดาเม็กซิโกเนี่ยถือว่าเป็นอีกปีนะครับที่เล่นกับความเป็นชาติของเขาได้ดีลายเสื้อเนี่ยมันเป็นศิลปะแนวเม็กซิกันน่ะคือแบบเห็นแล้วปุ๊บเรานึกถึงแบบเออเฮ้ยเวลาเราดูหนังอะแล้วมันมีฉากแบบในในในชนบทของเม็กซิโกหน่อยในแบบชานเมืองของเม็กซิโกเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีสวยผมชอบเลย เปิดตัวแรกเนี่ยขอให้แปดเต็มสิบไปก่อน ไปที่ชุดเยือนผมว่าน่าจะเป็น top top แห่งการปล่อยเสื้อแล้วอะคือเขาไม่ใช่ใช้นักบอลหุ่นฟิตๆอะแต่เป็นการใช้แฟนบอลที่หุ่นแบบทั่วๆไปหุ่นแบบคุณลุงอะมาใส่ให้ดูแล้วก็ใส่ออกมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูแย่เลยนะคือแม้ว่ามันจะเป็นสีขาวล้วนแล้วก็มีลวดลายเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีการตัดสีแดงกับสีดำเนี่ย คือเห็นปุ๊บเนี่ยผมนึกถึงแบบตูโก้ซาลามังกาใน Breaking Bad อะแต่ก็โอเคเรียบๆคลาสสิกอาจจะไม่ได้มีอะไรมาก หกจุดห้า เต็ม สิบ แล้วกันอ่ะดีกว่ากลางสักนิดนึง อเมริกาชุดเหย้าของเขาเนี่ยเป็นของ Nike แล้วก็ในปีนี้เนี่ย Nike น่าจะปล่อย late กว่า Adidas พอสมควรเลย แล้วก็ยังไม่ได้มีภาพหลุดออกมาแบบจริงจังเนาะ แต่ที่รู้ๆแน่ๆเนี่ยเขาจะใช้สี off-white เขาจะไม่ใช้สีขาวแบบขาวโพลนเหมือนก่อนหน้านี้แล้วมันจะเป็นสี off-white แนวแบบครีมครีมสักนิดนึง ชุดเยือนของเขาถือว่าภาพรวมเนี่ยสวยเลยนะ คือตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะแบบจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่แบบแฟนบอลทำขึ้นมา แต่เหมือนกับไนกี้เนี่ยมันมีภาพหลุดเสื้อของนายประตูนะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นลายดาวนี่แหละ ผมก็เลยแบบเออมันก็มีโอกาสมีโอกาสเป็นไปได้นะที่เขาจะเอามาใช้กับชุดของผู้เล่นอ่ะ เจนดูใหม่ดูเท่ดีอ่ะ คือดูมีความเป็นแบบคลาสสิกดี ขอให้แปดเต็มสิบแคนาดาเนี่ยเหมือนกับอเมริกาเลย แต่ว่ายังพอมีภาพหลุดออกมาบ้าง เสื้อของเขาจะเป็นสีแดงอ่อนกับสีแดงเข้มนะ แล้วก็จะมีลายเมเปิลบริเวณตรงกลาง เพื่อที่จะมาสลับฝั่งสลับสีกัน คือแคนาดาจริงๆอ่ะ ผมเห็นเสื้อฮอกกี้หลายๆตัวหลายๆที่เนี่ยทำออกมาสวยนะ แต่พอเป็นเสื้อบอลทำไมไม่รู้มันถึงแบบเป็นอะไรที่basic ขนาดนั้นอ่ะหกเต็มสิบไปแล้วกัน ทีมที่สี่อาร์เจนตินา สำหรับอาร์เจนตินาเนี่ยทำออกมาแล้วถือว่าดูดีเลย มีความสวยมีความสร้างสรรค์ดีนะ คือผมเข้าใจนะมันมีความแบบรุ่นใหม่ มันมีเหมือนแบบแนวเล่นกับสีเล่นกับอะไรแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณเห็นเนี่ยไอโทนสีที่มันเป็น gradient ที่มันไล่สีเนี่ยมันจะมีด้วยกัน สาม สี ซึ่งใน สาม สีนี้เนี่ยมันก็คือโทนสีของอาร์เจนตินาในแต่ละปีที่เขาใส่แล้วเขาได้แชมป์โลก นั่นแหละเขาก็เอาสีฟ้าของ สาม ปีนี้เนี่ยมารวมกัน แต่สำหรับผมเนี่ยผมนึกถึงท่อประปาไทยอ่ะคือแบบไม่รู้ทำไมอ่ะผมไม่สามารถเอาภาพนี้หลุดออกจากหัวไปได้ แล้วแม้ว่าผมจะชอบการที่มีสีทองตราแชมป์โลกเก่าเข้ามาตัด แล้วก็ตราอาดิดาสเนี่ยคือมันสวยไหมมันก็สวย แต่ถามว่ามันว้าวขนาดนั้นไหมอาจจะยังไม่ขนาดนั้นอ่ะขอให้ แปด เต็ม สิบ แล้วกัน ชุดเยือนคือปีก่อนเนี่ยเกาหลีใต้ทำเสื้อแนวแบบเนี้ยออกมาแล้ว แล้วแฟนบอลก็ชอบมากๆ แล้วก็โซเอาไปในหลาย store เลย ปีนี้ Adidas เขาคงจะเห็น potential อ่ะเฮ้ยคือขนาดเกาหลียังได้รับผลตอบรับแบบนั้นอ่ะถ้าเกิดเป็นอาร์เจนตินาเนี่ยมันก็น่าจะได้ผลนะ แล้วผมว่าเขาก็ทำได้ดีเลยนะ เสื้อพื้นสีดำดีไซน์ลายกระหนกที่เอาสีม่วงและสีขาวเข้ามาตัดเนี่ยแล้วแน่นอนยิ่งใช้โลโก้ Trefoil เนี่ยมันยิ่งมีความคลาสสิกมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคือ การที่เขาใช้โลโก้แชมป์เก่าเนี่ยเป็นสีขาวเข้ามาตัดเพื่อยกระดับเสื้อตัวนี้คือดูดีดูเท่ดู complete มากยิ่งขึ้น ทีมต่อไปบราซิล บราซิลเนี่ยยังไม่มีภาพหลุดสักเท่าไหร่นะครับ แต่เหมือนกับเขาจะยึดไอเดียจากปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ คือคอเสื้อเนี่ยจะเป็นคอกลมแบบปีกนก ขอให้กลางๆ ห้าเต็มสิบ คือลายตรงกลางเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เพราะว่าในนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกเนาะ แต่ว่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นลายเหมือนกรูดยังไงอย่างนั้นน่ะ คือปกติเวลาจอร์แดนเขาไป collab กับปารีสเนี่ยมันจะเป็นเสื้อที่สวย หรือว่ามันจะเป็นเสื้อที่แปลกๆหน่อย ปีนี้เนี่ยของบราซิลก็ได้แบบแปลกๆมาสำหรับผมผมเฉยๆนะ
I don't like where this is going.
ฝรั่งเศสเนี่ยชุดเหย้าของเขาเนี่ยมีไอเดียมาจากรูปปั้น Liberty ที่อเมริกา คือเขาบอกว่าที่เขาสื่อแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าเพื่อที่ต้องการโชว์ความสัมพันธ์อันดีกับอเมริกา ซึ่งปีนี้เนี่ยสีน้ำเงินของเขาจะใช้โทนสีเข้ม ลายหรือ pattern ของเขาเนี่ยมันจะเป็นลายช่องตารางตารางหน่อย คือทำให้ผมนึกถึงแมนยูปีที่พี่โดใส่ชุดทีมเยือนที่มันเป็นสีขาวที่กลับมารอบที่สองซึ่งการที่เอาสีทองแดงเข้ามาตัดเนี่ยมันเป็นสีที่แบบหลาย ๆ ทีมไม่ค่อยเอามาใช้นะปกติที่เราเห็นก็จะเป็นสีทองสีอะไรแบบนั้นเนาะก็ถือว่าโอเคดูหรูดูดี คือสำหรับผมนะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแนว streetwear มากกว่าเสื้อบอลนะคือคุณสามารถเอาไปแขวนไว้ในร้านแบรนด์เนมดัง ๆ ได้ แล้วก็โอเคเลยผมชอบมากๆแปดเต็มสิบทีมต่อไปอังกฤษ คือชุดของอังกฤษในปีนี้เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลย เป็นสีขาวพื้นๆ แล้วก็มีแถบสีแดงตัดบริเวณลำตัวพาดไปถึงข้างหลังนิดหน่อย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยคือการที่เขากลับมาใช้ไอ้ดาวตราแชมป์ของบอลโลกอะกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาตัดออก ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม คือแบบคุณได้แชมป์บอลโลกปีเดียวแล้วไงบอลโลกนะเว้ย คือแบบไม่ใช่ทุกๆทีมที่จะได้แชมป์กันนะคือได้ปีเดียวแล้วยังไง แล้วคุณไม่ไม่น่าภูมิใจตรงไหน ก็ be proud กับมัน เจ็ด เต็ม สิบ ปีนี้เนี่ยอังกฤษก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมเลยนะที่น่าจับตามอง คือมีหลายๆคนที่กำลังฟอร์มฮอตฟอร์มร้อนแรงเลยอย่างแฮร์รี่เคนเอ่ยแรชฟอร์ดเอ่ยซาก้าโฟเดนก็กำลังฮอตอยู่กองกลางอย่างไรซ์แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะถ้าจะได้แชมป์บอลโลกได้เนี่ยคาลวินฟิลลิปคือ ไพ่ไม้ตายของคุณ แล้วผมบอกได้เลยว่า เดี๋ยวเขาจะยิงประตูบอลโลกนัดชิงให้กับคุณ ทีมต่อไปทีมที่ แปด ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยคือหลายๆคนบอกว่าโคตร fire เลยคือแบบสุดจัดๆสวยมากๆ คือปกติอะผมชอบญี่ปุ่นนะ ผมไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่อะไอไอเสื้อลายลายแบบ basic แบบขวางขวางขีดขีดอะไรแบบเนี้ยคือเขาบอกว่ามันมีไอเดียมาจาก movement แล้ว movement แล้วแล้วยังไงคือแบบมันคืออะไรคือแบบการขยับอะไรขยับร่างกาย ขยับเสียงขยับรถหรืออะไรถามว่าแย่ไหมมันไม่ได้แย่เลยนะ และยิ่งไอ้พวก oversize ที่เขาเป็นเส้นของปีนี้เนี่ย oversize ตรงตราตรา Adidas แล้วก็แถบบริเวณไหล่ผมแค่รู้สึกว่าเสื้อตัวนี้มัน overrate ไปสักหน่อยนึงอะทุกๆคนแบบชอบทุกๆคนบอกหุ้ยสุดจัดเลย ไม่รู้สิผมผมมองไม่เห็นภาพตรงนั้นนะขอให้ หกจุดห้า เต็ม สิบ แล้วกันเสื้อเนี่ยสีขาวแล้วก็ที่คุณเห็นเด่นๆเลยก็คือจะมีเส้นสีต่างๆเนาะเส้นสีทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมด สิบสอง เส้นในแต่ละเส้นเนี่ยสีมันจะต่างกัน represent นักเตะ สิบเอ็ด คนบวกกับแฟนบอลอีกหนึ่งเส้น คือใส่เป็นเสื้อบอลเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้แบบดูดีที่สุด แต่สำหรับผมนะมันจะดีก็ต่อเมื่อเวลาที่คุณใส่กับกางเกงยีนหรือว่าใส่กับกางเกงสแล็กสีดำเนี่ยแล้วมันจะได้แนว street แนวแบบเท่ๆสักนิดนึงแบบนะ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ละกันเบลเยียมเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีเลยนะที่ทำออกมาได้ดี แล้วผมชอบนะการที่เขาเอาสีแดงเข้มมาใส่แล้วมันจะมีลายแม้ว่ามันจะเยอะแต่มันไม่ได้ดูรกจนเกินไป คือลายมันไม่ได้เข้ม แล้วก็ไม่ได้จางจนขนาดที่ต้องเพ่งขนาดนั้นนะคือคุณมองไปคุณยังพอเห็น แต่มันไม่ได้แบบรกสายตาอะไรขนาดนั้น คือถ้าเกิดคุณมองดีๆเนี่ยมันจะเหมือนกับอีโมจิลายไฟอะเบลเยียมเนี่ยฉายาของเขาก็คือ Red Devil และนั่นแหละมันก็คือความเป็น Red Devil ผมว่า เดอะบอยใส่เสื้อตัวนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดูดีมากๆนอกเรื่องนิดนึงคือผมอยากรู้ว่าทำไมนักบอลคนไหนเวลาไปนาโปลีแล้วเนี่ยความน่าดึงดูดใจของเขาความฮอตของเขาเนี่ยจะยกระดับขึ้นไปทันที คือเดอะบอยตอนอยู่ซิตี้คือถามว่าเขาดูแย่ดูอะไรขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้แย่นะก็ดูดี แต่ถ้าถามว่าดูดีแบบฮอตขนาดนั้นไหมก็ไม่ทำไมพอไปนาโปลีเนี่ยความน่าดึงดูดใจของเขาเพิ่มขึ้นทันทีอ่ะไม่ใช่แค่เดอะบอยนะแม็กโทมิเน่คือแบบนี่มันคนเดียวจริงเหรอหรือกระทั่งฮอยลุนคือตอนอยู่แมนยูอะสิวเสืออะไรเต็มหน้าเต็มตาเครอะไปหมดอะแต่พอไปนาโปลีปุ้งสิวหายเฮ้ยทำไมว่าน้ำที่นาโปลีมันดีเหรอหรือว่าอะไรหรือแบบหมอดีหรือว่าไม่ต้องเครียดเพราะฉะนั้นจำไว้ถ้าคุณอยากดูดีออกจากแมนยูซะชุดเยือนเนี่ยโทนสีพาสเทลก็จะมีสีฟ้าสีเทาสีขาวแล้วก็สีชมพูซึ่งผมว่าน่าจะเป็นชุดหนึ่งที่น่าจะ popular มากๆในหมู่ผู้หญิงเนาะเพราะว่าในยุคสมัยใหม่เนี่ยผู้หญิงหลายๆคนก็หันมาสนใจเสื้อบอลแล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวเลยที่ผู้หญิงชอบมากๆสำหรับตัวนี้ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าดีไซน์ของมันเนี่ยจะมาเป็นยังไงทีมที่สิบโคลัมเบียคือมันไม่มีอะไรต่างจากปีก่อนๆอ่ะมันก็คือเสื้อสีเหลืองของโคลัมเบียที่อาจจะมีลายแถบแดงแถบน้ำเงินมาตัดนิดๆหน่อยๆแล้วแต่ปีอ่ะห้าเต็มสิบไปแล้วกันชุดเยือนของเขาเนี่ยถือว่าสวยและดูดีเลยนะมันดูมีความแบบมีคลาสดีลายต่างๆที่เขามาทำเนี่ยมันทำให้ดูหรูดูดีดูเท่ดูแบบเออเฮ้ยมันดูมีความเป็นโคลัมเบียดูมีความแบบ ผู้ชายแบบแน่นๆกำกล้ามใส่หน่อย ก็ให้ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ ไปละกัน ทีมต่อไปโครเอเชีย การที่เขาเล่นกับตารางหมากรุกสีขาวแดงเนี่ย มันก็ทำอะไรได้ไม่มากสักเท่าไหร่ปีนี้เนี่ยการที่เขาเล่นกับแถบตรงกลางเข้ามาให้มันเป็นจุดเหมือนกับพักสายตาสักนิดนึงเนี่ย มันทำให้ลายบริเวณข้างๆเนี่ยมีความป๊อปมากยิ่งขึ้น แล้วการที่เขาเอาสีน้ำเงินมาตัดบริเวณข้างตัวหน่อย แล้วแขนเสื้อที่เว้นไว้เนี่ยมันก็ทำให้ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น คือผมอาจจะไม่ได้ชอบที่สุด แต่ว่าไม่ได้แย่เลย เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ ชุดเยือนมันก็ดีไซน์เดียวกันแค่เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็สีม่วงที่เข้ามาตัดแทนที่จะเป็นสีขาว ตัวนี้อาจจะสีไม่ได้ป๊อปมากกว่า อาจจะไม่ได้เด่นมากเท่ากับตัวที่ผ่านมาก็ลดคะแนนลงมาสักนิดนึง เจ็ดจุดสองห้า เต็มสิบแล้วกัน ขอไปเร็วๆสักนิดนึงนะ เพราะว่ายังมีตั้ง ยี่สิบ ทีมเลย ไม่งั้นคุณจะอยู่กับผมจนถึงเย็นนะ สิบสอง อิตาลี ทีมโปรดของพี่ฟาด จะได้ไปแน่นอนแล้วแหละ แต่ว่านั่นแหละในฟุตบอลไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนกว่าคุณจะการันตีได้ และยิ่งกับอิตาลีเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ คือนั่นแหละปีนี้เนี่ยเห็นปุ๊บผมนึกถึงลายแบบกุชชี่ที่แบบว่ามันจะเขียนซ้ำๆๆๆๆๆกันนะมันดูเรียบหรูดูแพงหนุ่มอิตาลีขับเฟอร์รารี่ไปกินเปปเปอโรนี่ที่โบโรนี่คือมันดูดีนะเป็นเสื้อสีพื้นๆแต่มีลายที่ลายมันไม่ได้เด่นมากจนเกินไป แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็เห็นได้ชัดอะแต่หนึ่งสิ่งที่ผมขัดใจมากๆเลยคือการที่เขาใช้สีเทาแทนสีขาวอะคือถ้าเสื้อตัวนี้มันเป็นสีขาวเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สุดมากๆคือโลโก้ใหม่ของอิตาลีเนี่ยถือว่าสวยมากๆเลยและเหมาะกับเสื้อบอลมากๆแต่นั่นแหละพอมันเป็นสีเทาเนี่ยมันก็ดูแบบไอ้หยาไปสักนิดนึงอ่ะก็ขอให้ เจ็ดจุดเก้า เต็มสิบแล้วกันสำหรับตัวนี้ ชุดที่สองเนี่ยคือเห็นแว็บแรกเนี่ยนึกถึงลีดอะไรแบบนั้นเลยถามว่าสวยไหมก็ถือว่าสวยนะเพราะโลโก้อิตาลีเนี่ยมันดูป๊อปมากกว่ามันดูเด่นมากกว่า แล้วก็เสื้อสีขาวที่มีสีทองเข้ามาตัดเนี่ยแน่นอนผมชอบอยู่แล้วทุกคนก็รู้อะแต่ว่ามันน่าจะเล่นกับลายได้มากกว่านี้สักหน่อยนึงไม่ได้หมายความลายนี้ไม่ดีนะคือมันก็ดูเรียบหรูดูแพงดี แต่ในเมื่อคุณแบบชุดเหย้าของคุณเรียบหรูไปแล้วเนี่ยชุดเยือนคุณอาจจะแบบออกนอกกรอบบ้างก็ได้แบบ create อะไรบ้างก็ได้ไปกันต่อตุรกี ปกติตุรกีเนี่ยเป็นทีมที่เอาจริงๆนะโทษทีนะโคตรน่าเบื่อคือแบบทุกๆปีอ่ะเสื้อพื้นขาวแถบแดงอาจจะมีขีดตรงนี้บ้างตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้าง
Boring.
แต่ปีนี้เนี่ยเหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมเลยแค่บริเวณแถบตรงกลางเนี่ยอาจจะมีลวดลายของเขาบอกว่าเป็นอะไรเป็นเหมือนแบบลายหินอ่อนอ่ะห้าเต็มสิบชุดเยือนให้ผมเดาให้ผมเดาให้ผมเดามันกลับด้านกันเชื่อไหมอ่ะเดี๋ยวดู นั่นมันก็คือการกลับสีกลับด้านกลับลายกันเอาลวดลายที่อยู่ในกล่องตัวเมื่อกี้ออกมาอยู่ข้างนอกและบริเวณเส้นคาดเนี่ยก็จะว่างไปขอให้หกเต็มสิบแล้วกันทีมต่อไปโปแลนด์เฮ้ยเออใช่ใช่โปแลนด์เพื่อเห็นสัญลักษณ์ไอ้นกนึกถึงแบบอาร์เมเนียเลยนะแต่เป็นโปแลนด์นะเรียบสีขาวแล้วก็แขนเสื้ออาจจะมีสีเทาแล้วก็เหมือนไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่รูปหรือเปล่านะแต่ว่าเหมือนเขาเล่นกับตะเข็บอะคอเนี่ยก็จะเป็นคอกึ่งคอกลมกึ่งคอวีสักนิดนึงอะก็ไม่มีอะไรมากเมื่อกี้ให้ตุรกีไปห้า อ่ะเอาไปเท่ากัน ห้า เต็ม สิบ ชุดเยือนเนี่ยอ่ะเป็นเสื้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ของตุรกีเมื่อกี้เลยแค่ลวดลายตัวนี้เนี่ยมันดูชัดกว่าดูแน่นกว่าดูเด่นมากกว่า ตัวนี้มันดูมีความเป็นหินอ่อนมากกว่า คือตอนแรกผมนึกว่าแบบมองจากแบบ bird bird eye view ไหมตาอินทรีใช่ไหมมันบินขึ้นไปแล้วมองลงมานะฮะ
Stop it. Get some help.
แต่ถามว่าโทนเนี่ยมันอาจจะดูเป็นสีแดงที่มันแปลกไปสักนิดนึงแดงแบบติดอมม่วงๆอมชมพูสักหน่อยอะไปกันต่อที่อัลจีเรียทุกปีคือแบบเออมันก็เหมือนบอลอพตแต่ปีนี้มันก็ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะตรงกลางเนี่ยมันอาจจะดูหนักไปสักหน่อยนึง แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็โอเคเลยขอให้ หกจุดห้า เต็ม สิบ แล้วกัน ทีมต่อไปซาอุซาอุเนี่ยคือเสื้อตัวนี้ผมเองก็ยังไม่รู้ว่าผมรู้สึกยังไง คือมันสวยนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมชอบมันแบบขนาดนั้นไหมเพราะว่าแบบมันมันมันทุกๆอย่างมันดูแบบใหม่มากๆ มันก็ยังไม่แน่ใจนะว่าไอ้สีม่วงๆลาย dot dot ต่างๆเนี่ยมันสื่อถึงอะไรแต่ก็เป็นสีที่น่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับสีเขียวแล้วก็สีม่วงเนาะเจ็ดเต็มสิบไปก่อนแล้วกัน ทีมต่อไปคู่ปรับของเขากาตาร์ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ปีรอบที่แล้วเนี่ยเป็นเจ้าภาพแล้วก็ได้ไป แล้วปีนี้เขาก็ได้ไปอีกรอบหนึ่งเนาะมันก็จะให้ลุคที่มันดูมีความ simple มากขึ้น ดูมีความคลาสสิกมากยิ่งขึ้น คือมันอาจจะไม่ได้เป็นเสื้อที่ครีเอทีฟที่สุด แต่ว่ามันก็โอเค มันเขาเรียกว่า do the job อะขอให้ หกจุดห้า เต็ม สิบ แล้วกัน ทีมต่อไปสกอตแลนด์ลายซิกแซกของเขาลายกากบาทตัว X เนี่ยมันสื่อถึงไอลายของของทีมชาติของเขาอยู่แล้วเนาะ คือโอเคแหละมันสื่อถึงแบบลายกากบาทสกอตแลนด์เนาะ เออ มันน่าจะมีความเป็น traditional อะไรได้มากกว่านี้ แต่ถามว่าสวยไหม มันก็คลาสสิกเรียบๆ ง่ายๆ ก็ให้ เจ็ด เต็ม สิบ ไปแล้วกัน คือปีนี้นะ ทีมชาติในในโซน ยู เค เนี่ย คือผมรู้สึกว่าเสื้อเขาน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้ คือมันดู basic กันไปหมดไปหน่อย คือเวลเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ดูมีอะไรในเรื่องของดีไซน์มากที่สุดแล้วแหละ สีแดงเนี่ยเขาเลือกมาเป็นสีแดงสด แล้วก็บริเวณเส้นคาดเนี่ยจะมีลายตราทีมชาติเวลส์ แล้วก็มีสีเขียวสีแดงอ่อนเข้ามาตัดหน่อยนึง แล้วก็ตัดกับสีขาว หกจุดห้า เต็ม สิบ ไปแล้วกัน ไปกันต่อทีมที่ ยี่สิบ เชื่อหรือไม่ว่าไอเดียดีไซน์ตัวนี้เนี่ยมาจากพาสปอร์ตของเขาพาสปอร์ตสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยอย่างที่เรารู้ถือว่าเป็นหนึ่งในพาสปอร์ตที่แบบแข็งแรงที่สุดในโลก คือคุณสามารถที่จะเดินเข้าได้แทบจะทุกประเทศบนโลกใบนี้ คือเป็นทีมที่ไม่ได้อะไรมากมายกับเสื้อบอลอยู่แล้ว คือคุณสามารถที่จะซื้อตัวเดียวแล้วใส่ได้ในทุกๆปี แล้วคุณก็จะไม่ได้ดูแตกต่างไปกับเพื่อนๆกองเชียร์ของคุณสักเท่าไหร่ ไม่รู้สิผมรู้สึกเฉยไปหน่อยก็ สี่จุดห้า เต็ม สิบ ไปแล้วกัน ยี่สิบเอ็ด สเปน แน่นอนชุดเหย้าของเขามาด้วยสีแดงอยู่แล้ว และปีนี้เนี่ยแขนก็จะเป็นสีน้ำเงิน บริเวณแถบสามตาสามเส้นสามตาสามเส้นเนี่ยมันอาจจะดูดีไซน์ธรรมดา แต่เพราะมันธรรมดานี่แหละ มันก็เลยทำให้เสื้อตัวนี้ดูมีความป๊อปมากยิ่งขึ้น มีความเด่นมากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าโทนสีต่างๆ แล้วก็การที่เขาไม่ได้ใช้ให้มันแบบเป็นเส้นทึบที่มันจะหนาที่มันจะแน่นจนเกินไปอ่ะ คือมันทำให้มันดูมีความป๊อป มีความเรียบหรู ดูมีคลาสดูแพงอย่างแบบยาเมาอย่างเปดี้ใส่เนี่ยมันก็จะดูมีความแบบวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นแต่ในเวลาเดียวกันมันก็จะมีความคลาสสิกอยู่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลยที่ทำออกมาแล้วผมชอบมากๆ แปดจุดเก้า เต็มสิบไปเลยแล้วกันไปที่ชุดเยือนของเขาบ้างชุดเยือนเนี่ยก็เป็นเสื้อที่เรียบๆง่ายๆพื้นเป็นสีขาวมีสีแดงมารูนกับสีทองเข้ามาตัดคือผมเห็นปุ๊บผมนึกถึงไอ้ปีที่อาร์เซนอลใส่อ่ะปีที่แบบวอลคอตเพิ่งแบบแจ้งเกิดขึ้นมาใหม่ๆอ่ะนึกออกไหมปีวอลคอตปีวานเพอร์ซี่คือผมจำได้ว่าปีนั้นนะแข่งบอลโรงเรียนแล้วก็ใช้เสื้อตัวเนี้ยในการลงแข่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่เรียบๆแต่ดูดี ยี่สิบสอง อุรุกวัยเสื้อเหย้าของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ basic บ้างในทุกๆปีอยู่แล้วอ่ะปีนี้เนี่ยก็เป็นเสื้อสีฟ้าแล้วก็คอปกโปโลเนี่ยเป็นสีขาวถือว่าเรียบๆธรรมดาไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอกเนาะเราก็เคยเห็นกันมาบ่อยแล้วอะเสื้อแนวนี้ห้าเต็มสิบไปแล้วกันแต่ที่มันน่าสนใจเนี่ยคือตัวนี้ตัวที่สองของเขาไม่เชื่อหรออ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเห็นแล้วนึกถึงอะไร ถูกต้อง Black Panther ไอ้โลโก้ไอ้การไล่สีช่องตารางช่องอะไรแบบนี้เนี่ยมันทำให้ดูเท่มากยิ่งขึ้นอ่ะและยิ่งไอ้ตรงโลโก้ Nike ที่มันไล่สีที่มันเล่นสีเนี่ยมันดูเป็นอะไรที่ป๊อปมากๆอ่ะคือมันดูเป็นอะไรที่แปลกใหม่มันเป็นการ collab มันเป็นไอเดียที่แบบเฮ้ยเออมันก็คิดได้เนาะถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลยที่น่าจะขายดีมากๆก็ขอให้เก้าเต็มสิบไปเลยแล้วกันเมื่อกี้ให้สเปนเก้าเหมือนกันแต่ว่าเหตุผลของมันเนี่ยก็เพราะว่ามันดูดีในแต่ละแบบคือมันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเรียบๆแล้วมันจะดูไม่ดีไม่ได้อะนึกออกไหมเรียบๆมันก็ดูดีแบบเก้าเต็มสิบได้ส่วนมีลายเด่นๆแล้วดูดีมันก็สามารถเก้าเต็มสิบได้เหมือนกันไปกันต่อที่คอสตาริกาคอสตาริกาเนี่ยดูมีความเยอะดีนะคือมันดูเหมือนกับเป็นลายผ้าของกางเกงโยคะลูลูเลมอนอะไรแบบนั้นอะแต่นั่นแหละอย่างน้อยๆเขาก็มีไอเดียความกล้าเขาก็ หกจุดแปด เต็มสิบไปแล้วกันไปกันต่อที่สวีเดนมีโอกาสที่ไม่ได้ไปสูงนะเพราะว่าแคมเปญการคัดเลือกของเขาเนี่ยถือว่าแบบห่วยมากๆแต่ดูจากชุดเนี่ยก็สมควรแล้วแหละที่ไม่ได้ไปคือเหมือนชุด template ธรรมดาธรรมดาของ Adidas เมื่อแบบ ยี่สิบ ปีก่อนแล้วก็เออเฮ้ยเอากูรีบไม่รู้จะเอาอะไรดีหยิบมาแล้วกันเอาตัวนี้ไปแล้วนี่แหละแล้วไปเปลี่ยนสีเอานั่นแหละเอาไปเท่ากันสี่เต็มสิบทีมที่ยี่สิบห้ายูเครนชอบนะพวก pattern รูปทรงเลขาคณิตต่างๆมันทำให้มันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นดูเด่นมากยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่เพียงแบบเสื้อยืดธรรมดาธรรมดาก็ถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่โอเคเลย เจ็ดจุดห้า เต็มสิบไปแล้วกัน ยี่สิบหกฮังการีฮังการีเนี่ยเป็นทีมที่มีสองตราในเสื้อตัวเดียวกันนะตราหนึ่งเนี่ยจะเป็นตราทีมชาติอีกตราหนึ่งก็จะเป็นตราสมาคมของเขาแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเลยคือมันไม่มีอะไรให้ผมพูดได้เลยก็ขอให้สี่เต็มสิบไปแล้วกันทีมต่อไปทีมที่ยี่สิบเจ็ดเป็นอีกทีมนึงที่หลายๆคนน่าจะรอคอยอยู่โปรตุเกสหรือโปรตุเกสนั่นเองคือผมดีใจนะที่แฟนบอลทีมชาติเนี่ยจะเข้าใจความรู้สึกของแฟนแมนซิตี้สักทีหนึ่งในพูม่าเหมือนคุณพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่ามันไม่สำเร็จแล้วคุณก็แบบเออช่างแม่งก็ทำทำไปเถอะแค่มีแบบไอ้ลวดลายสักนิดนึงเขาบอกมันคือลวดลายของคลื่นทะเลแล้วเอาเข็มทิศมาแปะนิดนึงบริเวณชายเสื้อเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ดูดีขึ้นมันไม่สามารถที่จะช่วยให้คุณหาทางที่จะทำให้เสื้อตัวนี้ดูดีมากยิ่งขึ้นได้ก็ขอให้สี่เต็มสิบไปแล้วกันแต่อย่างน้อยแฟนโปรตุเกสคุณยังมีตัวนี้และเพราะว่าเนี่ยคือปัญหาของพูม่านะคือเขาไม่สามารถที่จะรักษามาตรฐานดีไซน์เสื้อของเขาได้ คือในแต่ละปีเนี่ยในหนึ่งทีมมันไม่สามารถที่จะมีเสื้อดูดีได้ทั้งสองตัว คือเหมือนแบบเขาต้องทำออกมาให้ดูแย่มากๆตัวหนึ่งหรือดูแบบไม่มีอะไรเลยสักตัวหนึ่งก่อนที่จะปล่อยตัวที่มันดูดีออกมาได้ คือตัวเนี้ยสุดจริงๆ คือเป็นเสื้อโปโลคอปกสีดำล้วนที่มีเส้นสีแดงสีเขียวเข้ามาตัดบริเวณปกคอเสื้อแล้วก็แขน และจริงๆตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าไอเดียของเขาก็มาจาก Black Panther เหมือนกัน แต่ไม่ใช่แบบ Black Panther เดียวกับอุรุกวัยนะ แต่นี่คือแบบเป็น Black Panther คือแบบเป็นเสือดำจริงๆ เสือดำถ้าเกิดว่าใครไม่ทันเนี่ยก็คือฉายาของยูเซบิโอคือเป็นนักบอลโปรตุเกสที่ถือว่าเป็นหนึ่งในนักบอลที่แบบดีที่สุดตลอดกาลของโปรตุเกสคนหนึ่งเลย แฟนบอลหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยเขาคือคนที่ทำให้โปรตุเกสเนี่ยมีทุกวันนี้ได้ คือแบบโรนัลโดอาจจะยกระดับโปรตุเกสนะ แต่ว่ายูเซบิโอเนี่ยคือคนที่เปิดทางทุกๆอย่างให้กับโปรตุเกส ตัวนี้เนี่ยทำออกมาคล้ายของแมนซิตี้ปีนี้ไหมตัวสีดำล้วนอะแต่ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าสวยเว้ยคือของแมนซิตี้เนี่ยเป็นสีเงินนะ แต่ว่าตัวเนี้ยพอมันเป็นสีทองเนี่ยพออยู่บนสีดำมันยิ่งป๊อปมันยิ่งเท่ มันยิ่งดูดี เล่นกับสีทีมชาติของเขาได้เนี่ยตีโจทย์ได้ดีมากๆเลย ตัวนี้ขอให้สิบเต็มสิบไปเลยแล้วกัน ถ้าโปรตุเกสจะได้แชมป์โลกในปีนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่เพราะโรนัลโด มันไม่ใช่เพราะเบร์นาร์โดซิลบา ไม่ใช่เพราะบรูโน่ เฟอร์นันเดส แต่มันเป็นเพราะเสื้อตัวนี้ ยี่สิบแปด จาเมกา ก็ถือว่าทำออกมาแล้วเนี่ยก็ตีโจทย์ได้แตก ถามว่าผมชอบขนาดนั้นไหม ผมเองก็ไม่ได้ชอบแบบลวดลายที่มันเป็นบ๊อบมาเล่อะไรขนาดนั้น เพราะว่าผมไม่ใช่แบบเป็นแนวเรกเก้นะ แต่ผมมั่นใจว่าคนที่แบบเป็นแนวเรกเก้หรือว่าคนที่ชอบบ๊อบมาเล่หรือแม้กระทั่งคนที่ชอบสีสันหน่อยเนี่ยจะชอบตัวนี้มากๆ อ่ะไปกันต่อทีมที่ ยี่สิบเก้า หลายๆคนน่าจะรอคอยอยู่ เยอรมัน เยอรมันเนี่ยจริงๆผมไปไปเป็นทีมแรกๆก็ได้ แต่คือที่ผมเก็บไว้หลังๆหน่อยเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเอาเป็นทีมแรกๆเนี่ย มันจะไปเปรียบเทียบกับทีมอื่นๆ แล้วมันจะไม่ค่อยแฟร์สำหรับทีมอื่นๆ เนื่องจากเขาทำออกมาในปีนี้เนี่ยถือว่าสุดมากๆอีกทีมนึงเลย คือถ้าเกิดว่าคุณพูดถึงเสื้อบอลเนี่ย มันมีเสื้อบอลไม่กี่ตัวบนโลกใบนี้ที่ทุกคนแบบมองว่าสวยอะหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือปีของเยอรมัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปีที่เยอร์เกนคิงมันกำลังฮอตฮอตเนี่ย และเนื่องจากปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายของเยอรมันกับ Adidas แล้ว เพราะปีหน้าเนี่ยจะเป็น Nike แล้ว แล้ว Adidas เนี่ยเขาคงจะแบบเอออ่ะนี่คือการจากลาอำลาที่ยิ่งใหญ่เว้ย เราต้องปล่อยออกมา แล้วเขาก็เล่นกับลายตรงนี้ได้ดีมากๆ ซึ่งมันมีความบังเอิญหนึ่งเสื้อตัวล่าสุดที่เขาใช้คอนเซปต์แนวๆนี้ คอนเซปต์รูปตัว V เนี่ย ก็คือปีที่เขาได้แชมป์ปี สองพันสิบสี่ ล่าสุดนี่แหละ แล้วเช่นเดียวกับปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่เขาได้แชมป์เหมือนกัน และปีนี้เขาก็เลยเอาสอง สองอย่างนี้เนี่ยมารวมกัน และผมรู้สึกว่ามันคือสุดยอด Ultimate มากๆ คือมันคือเยอรมัน Pro เอ็กซ์ เอส Pass Max คือผมว่ามันสุดนะ ไอ้สามแถบที่มาพาดต่อกันเป็นตัว V เนี่ย และมีช่องว่างช่องไฟนิดนึง มันทำให้ไม่ดูแบบเป็นตัว V เป็นเกาะกำบังจ๋าๆเหมือนปี สองพันสิบสี่ มากจนเกินไป ถือว่าต้องยอมจริงสำหรับดีไซเนอร์คนนี้ คือเหมือน Adidas เขาวางบอมมาให้ Nike คือแบบอ่ะไหนลองนี่มึงจะมีฝีมือได้เท่ากับตัวนี้ไหม แล้วให้แฟนบอลเขาตัดสินเอา ตัวนี้เนี่ยก็เอาไปสิบเต็มสิบ ให้ใจไปเต็มๆ ชุดเยือนของเขาเนี่ยก็เป็นอีกตัวที่ทำออกมาได้ดี มาด้วยโทนสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็มีเส้นเล็กๆน้อยๆ คือผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นมันเป็นเหมือนอะไร เหมือนแบบฝนตกหรอ หรือว่าเป็นหิมะหรืออะไร ที่จะมีสีมิ้นท์เข้ามาตัด แต่ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบอาเจนชุดปีที่ผ่านมาสักนิดหนึ่งชุดเยือนสักนิดหนึ่งแต่นั่นแหละมันก็ดูดีดูเท่อาจจะไม่เท่ากับชุดเหย้า แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่เลย ขอให้ แปด เต็ม สิบ ไปเลยแล้วกันสำหรับชุดชุดนี้ ทีมสุดท้ายเซเนกัลชุดของเขาเนี่ยได้ไอเดียมาจากรถเมล์ในประเทศของเขา คือมันดูมีสีสันมันดูแปลก มันดูเป็นลวดลายกราฟิกต่างๆ เขาถือว่าตีโจทย์ออกมาได้ดีระดับหนึ่งนะ ให้ เจ็ด เต็ม สิบ ไปแล้วกันสำหรับชุดเยือนเรียกว่าคล้ายๆกันแต่แค่ย่อลวดลายต่างๆ ให้มาอยู่บริเวณตรงกลาง แล้วก็เรื่องสีเนี่ยปรับให้มันดูมีความ monotone มากยิ่งขึ้น ไม่ได้ฉูดฉาดมากเกินไปแล้ว ก็จะเล่นกับสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มซะมากกว่าสำหรับผมอาจจะดูดีกว่าชุดเหย้าสักนิดหนึ่งก็ เจ็ดจุดสองห้า เต็ม สิบ ไปแล้วกันอ่ะแล้วเดี๋ยวผมแถมสักนิดหนึ่งเพราะว่าหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือเรื่องของชุดในประตู โดยเฉพาะยิ่งของ Nike อ่ะคือ Nike อ่ะส่วนใหญ่ทีมต่างๆที่ใช้ของ Nike ภาพมันอาจจะไม่หลุดออกมาสักเท่าไหร่ แต่ว่ามีภาพหลุดออกมาเนี่ยคือชุดของในประตู คือเขาจะใส่ความ street ความเรโทรความคลาสสิกเข้าไป คือสมัยก่อนชุดในประตูเนี่ยมันจะเป็นชุดที่แบบลายบ้าๆบอๆจนแบบบ้าๆจนเราให้แบบเห็นชัดมากๆอ่ะซึ่งมันอาจจะแบบไม่ได้สวยในสมัยนั้น แต่พอในยุคสมัยใหม่พอเรามาเห็นเนี่ยเราก็ชอบกันนึกออกไหมและไนกี้เขาน่าจะเห็นกลุ่มตลาดตรงเนี้ยเขาก็เลยเล่นกับชุดของนายประตูหลายๆทีมอ่ะและนั่นก็เป็น สามสิบ ทีมเสื้อบอลโลกในปีที่จะถึง สองพันยี่สิบหก นี้ ชอบทีมไหนกันบ้าง แล้วเห็นด้วยไม่เห็นด้วยทีมไหนเนี่ยคอมเมนต์บอกผมได้นะ แล้วคุณชอบทีมไหนมากที่สุด สาม ทีม คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกัน แต่ถ้าเกิดอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ตอนที่เขาปล่อยมันเป็นทางการแล้ว หรือว่ารู้ทีมครบแล้วเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมหน่อยละกันนะครับ แล้วถ้าเกิดคลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำให้อีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแนวนี้แล้วอยากที่จะสนับสนุนเราเนี่ยตอนนี้เรามีฟังก์ชัน Super Thanks ให้กับคุณได้แล้วนะครับ คุณก็สามารถที่จะให้ค่าขนม ให้ค่าน้ำให้ค่ากาแฟกับผมได้แล้วตอนนี้เล็กๆน้อยๆไม่ต้องเยอะไม่ต้องแยะมากมายหรอกแต่ถ้าเยอะได้ก็ดีนะ หรือถ้าเกิดดีกว่านั้นเนี่ยตอนนี้เราเปิดฟังก์ชัน YouTube Membership แล้วนะครับคุณก็จะได้ดูคลิปที่ตัดเสร็จก่อนใครเลย แล้วก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับคุณโดยเฉพาะ นอกจากนี้คุณก็จะได้แบชและอีโมจิประจำตัวของคุณประจำช่องของเราด้วย เวลาที่คุณคอมเมนต์คนอื่นๆเขาก็จะได้เห็นอีกด้วย ก็สามารถกดเข้าไปใน description เพื่อที่จะสมัครสมาชิก Membership ช่องของเราก็ได้แล้ว และอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้กับอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Good bye.
Juega, juega bonito, juega con el tumbao. Bueno, mira.